สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าพี่เตือนจาแล้วนะ
ไหนอะ
พี่ไม่ตามไม่ได้
พี่ตุ๊ด ไม่เห็นมีใครเลย
นี่ลูกไงหน้าเสาไฟนะมึงอย่าเสียงเขาเลย
ไหนวะ
ลูกไงตรงเสาด้วยนะวิ่งวนๆอยู่น่ะ
ไหน
นั่งถามนี่นะ
ไปไหนน้องไปไหนไปไหน
พาไปกดตีจักนมอยู่
เฮียนี่เปิดเขาเฉยเลย
ต่อยผมไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อครับ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
สวัสดีลุงสวัสดีครับลุง
ยังไม่แก่ครับต้องเรียกว่าลุง
หัวงอกนะลุง
ไม่ทำไมกาชาเปิดแล้วมันปึ๊ดๆเลยอ่ะนึกออกปะ
มันเปิดทีละ10ลูก
มันทีละ10ครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ
ลุงดูข้างล่าง
เชี่ยเจ๋งว่ะ บุญดิ้งอยู่นี่แล้วเหรอ
ฮะ
ใคร อันนี้พี่ต๊อดครับหัวหน้าแก๊งผมครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
คุณดิ้ง
โหทรงหัวหน้าแก๊งเลยครับ ผมชื่อชาครับ
อ๋อ ชักไหนอะครับ
ชัก
ไม่รู้จักผมจริงอ่ะ
เด็กใหม่เหรอครับเนี่ย
เพิ่งเข้าเมืองมาใหม่พี่
เพิ่งมาใหม่เขาเพิ่งมาใหม่พี่
มีน้ำมีมอนมีอาหารไหมอะเอาให้เขาสักชุดยังอะไปฟาร์มเอารถ80 โลไปฟาร์มไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีกาชาอยู่ก็จะเปิดตรงเนี้ยครับ
อ๋อ พอจะมีแบ่งสัก10 ลูกไหมอะครับ
ทำไมเป็นหัวหน้าแก๊งทำไมต้องมาเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันก็ต้องแบบนิดหน่อยครับผู้กับโจ้ ถือว่าผมขอหน้าที่ผมจ่ายสวยไปอะ
พูดกับโจ
เอารถผมรถเพื่อนผมครับ
ตำรวจมันจะปล้นผมครับมันข่มขู่
อะไรครับ นี่ผู้กับโจ้เองครับ ผมจ่ายเงินสวยเขาครับ
หัวแดงนี่ปกติเป็นผบนะครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ภูมิกับ
ใช่ครับ
คนนี้ภูมิกับ
ลงโจ้บอกเขาลงมาหน่อย
โจ
โจ้อยู่ไหมเนี่ย
โจโจมีแต่ให้โจ
ฮัลโหลครับคุณลงมาหน่อยครับ
แนวผมกลัวคุณมาเยอะเกินน่ะ
เอาคุณก็ลงกันหน่อยไม่ได้หรอ
โดนปล้นนะครับ
คุณช้างมีบัตร new player ป่ะมันไม่โดนนะถ้ามีอ่ะ
ใช่ บัตรนิวไม่โดน
ฮัลโหลครับลงมาหน่อยครับ
ผมดูจาก หน้าคนหัวแดงแล้วเขาน่าจะไม่สนอ่ะ
เฮ้ย พี่แจ๊ดพี่แฟง ผมว่าพี่ปล่อยเขาลงมาดีกว่า
เออ
สมัยตอน168พี่จำไม่ได้เหรอเรานอนเอ๋อในเลเบลกัน16คนน่ะ
นั่นแหละที่เขาเรา
เออ
ไอ้ลุงชักนั่นแหละ
ราชาสุดเขาคนเก่าใช่ป่ะ
ใช่
จำผิดคนเปล่าครับ
ถูกคนครับอย่างนี้เลย
เด็กใหม่ลงมาหน่อยครับ
เนี่ย หัวงอกอย่างนี้เลยเนี่ย
สมัยนั้นเราอยู่ไหนนะ
กูตอนแรกกูคิดว่าอยู่ต่าง
เขา
เจอเด็กขี้แค้น
8ใช่ไหมโห
โหลครับเมื่อกี้พูดกับน้องผมแรงเกินไปเปล่า
ปากลุงชักนี่ดีพอๆกับไอ้หวังเลยนะ
ไม่ครับแล้ว คุณชาครับจะตัวพี่ผมไหมล่ะพี่ต๊อดว่าไงพี่
ได้หมดนะครับ
เอาดิมือเปล่า
ต่อยกับพี่กูไหมล่ะ
เปล่าได้มาดิ
เอาดิ
เลือดผม78ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวชุบให้ครับ
ผมบอลไม่น่าไหวแต่ผมเกรงใจตำรวจนะดิ
ไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวของให้ครับ
กับโจ้มีแต่ให้
ใจสวยแล้วครับใจสวยแล้ว
ผมเกรงใจอ่ะผมเกรงตำรวจไม่อยากแบบก่อความวุ่นวายอะไรเงี้ย
กลัวเปล่า
มีตาตึงด้วยเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลครับใส่ผ้าอ้อมนี่อ่านว่าอะไรเนี่ย โจ้ รักอะไรเนี่ยรักแก๊งเหรอ
ลักกี้
ลักกี้ลักกี้
ลักกี้
ฮัลโหลครับ
รักไก่อะเปล่า
ไม่ลง
ฮัลโหลครับ เอา ถ้าไม่ลงขออนุญาตบัมนะ
อะไรครับ
เอ้าแล้วนี่ลุงชักไม่เปิดกระชาเหรอครับ
ไม่เปิดแล้วครับไม่มีอารมณ์แล้วครับ
ไม่ครับกระชาเปิดไม่ได้ครับ
มันปล้นไม่ได้มันปล้นไม่ได้ครับพี่
โอ้โหแดงอาจจะไม่สนเนี่ย
ฮัลโหล
ตำรวจมันจะแทงผมในรถตำรวจช่วยหน่อยดิเฮ้ย
คุณระวังหน่อยครับระวัง
โจ บอกให้เขาลงมา
อ่ะเปิดเพลงอะไรอ่ะ
โจบอกให้เขาลงมา
ไม่เขาไม่ลงไง
เฮ้ยจะเปิดเพลงทำไมเนี่ยใครเปิดเนี่ย
เปิด
กล้วยแฟง
ไวแฟง
แฟงเพื่อ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่ดูเวลาจังหวะ
แฟงเพื่ออะไรคำเดียวเลย
ไอ้เพลงโคตรเพราะเลยอ่ะ
เพลงอะไรวะคันหูจัดเลยไอ้เหี้ย
ลุงทำไมลุง
โคตรคันหูอ่ะปิดดิโหล
ทำไมลุงต้องผมเนี่ย
เพลงอะไรเนี่ย
โคตรคันหูอ่ะ
เรื่องเลยแนวเนี้ย
โคตรคันหูเลย
อันนี้พวกคุณแกงอะไรอะครับ
อะไรครับอ่านครับ แอม
อ่ะพี่อ่ะถ้าเขาอ่านภาษาไทยออกเขาน่าจะอ่านออกพี่ อ่านออกไหมครับ
เสือกไม่ได้ประโยชน์
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ไหม
โอ้โห งั้นลงมาเลยดีกว่าผมว่านะคำพูดคุณชักนมนี่
ผมแบบไม่ค่อยคล่องภาษาไทยอ่ะ
ปกติพูดภาษาอะไรอะครับ
อันนี้จะมาขึ้นวุฒแรงหนับเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ใครเปิดเพลงพม่าครับปิดหน่อยได้ไหม
อ๋อ แรงเกินอ่ะ
โอ้โห
เพลงแม่งเพราะตายเลย
แล้วลุงกลับมาแล้วลุงน้องเขาไปไหนหมดนี่
ลูกไปนอนแล้วลุงก็ไปนอนแล้วโจไล่เขาลงมาดิโจ รถออดี้ให้ขายไปแล้วนะ ฮัลโหลครับลงมาหน่อยครับ
เราเพื่อนช่วยหน่อยดิ
คุณทำอะไรเขาหรือเปล่าครับ
ทำครับเขาอะทำพวกผมเขาด่าพวกผม
ต้อง
อ่ะมันโทรฟ้องใครไม่รู้อะ
โทรได้ไงอะโทรไม่ได้นะครับ โจลงมาดิโจ
ผมต้องดูแลประชาชนครับเขา
ได้
ดูดิอาวุธอะคุณตำรวจดูดิข่มขู่ผมหน้า
อะไรครับผมแค่ถือครับเอาสมอไว้ตกปลาครับ
สมอ
เอาจะปากปลาฉลามบ้างนะ
ฮัลโหลครับ อันนี้โทษทีนะครับมีแต่มีดไม่มีปากฉลามนะครับผม
ไม่คิดจะมาชิงสูตรขาวคืนเหรอครับ นี่พี่ต๊อดเขียนที่แล้วเขาเป็นราชาสูตรขาวเลยนะ
ไหนไม่เห็นมีเลยไม่เห็นมีใครกล้าเหยียบกับสูตรขาวเลย
สูตรขาวเพียงหนึ่งเดียว
เอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย ไม่ ไอโจ้ได้
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
เอาคุณเป็น FC ผมเหรอแต่งตัวเป็นผมเลยอ่ะ
เฮีย
ไม่ครับ
ไอ้โจ้
ไม่หาย
ถอดหน้ากากใส่หน้ากาก
ถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
ใส่หน้ากากใหม่
ใส่
แล้วครับ
หลวงพ่อมาแล้วครับ
ไม่มีปัจจัยครับไม่ต้องมาขอ
ฮัลโหลครับ ลงมาคุยกันหน่อยได้ป่ะครับเนี่ยมันน้ำมันหลวงมันแพงนะครับรู้เปล่า
มันร้อนนี่ครับอยู่ในรถมันเย็นกว่า
รู้เปล่าครับน้ำมันหลวงมันแพงนะครับ
ได้ยินครับได้ยินเที่ยวเสือขายอะไรเท่าไหร่
คุณมีรถขับอย่างครับเนี่ย
อ๋อมีจักรยานครับ
อ๋อมันก็น่าจะเหมาะกับคุณแล้วแหละครับ
ถูก
ผมเพิ่งมาใจเย็นได้ไหมอ่ะขอเวลาตั้งต้นหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
กำลังสร้างเหรอครับให้ผมมองข้ามไปก่อนเหรอ
อาวุธยังไม่ได้ตีเลยอ่ะ
ให้ผมช่วยตีไหมล่ะครับ
ไม่เป็นไร
หมายถึงตีอาวุธเหรอพี่
ขอตีหน้าครับ หยอกหยอกครับหยอก
เจนพี่เจนถือว่าขอ
ไม่แล้วในนี้มันเรียกว่าเลเบลป่ะแบบเข้าไปแล้วเออเลยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เออครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องกลัวเออพี่
รอบนี้ไม่มีวงแดงครับรอบนี้ไม่มี
อ๋อครับใช่
อ่ะที่ถามเพื่อไว้ล่ะครับกลัวโดนพวกผมเหรอครับ
ไม่ได้กลัวครับเอ้ยเดี๋ยวนะเห็นภาพปิดปากตำรวจนะ เขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะลักขโมย
ลักไก่อะไรเนี่ย
ลักไก่
หรือเปล่า
ลักขโมย
ไม่ตอนมึงก็เขาไม่มีอาวุธมึงก็หมัดดิเพื่อน
เออก็ดิก็เอาหมัดมาดิ หมัดเปล่าก็ได้ครับผม
มันไม่มีในเลเวลครับ
พอดีพี่ผมเซียนหมัดเซียนมวยด้วย
เลือด78ด้วยครับเนี่ย
เดี๋ยวผมเอายาปั๊มให้ก็ได้ครับคุณชักถ้าแบบเลือดไม่เต็ม
คุณไม่ไหวหรอกไม่ได้อยากดูถูกนะ
โอ้
มาดิครับ
ถ้าพูดอย่างนี้ผมว่ามันหยามพี่ผมเกินเอาจริงอ่ะ
คุณชักเลือดเต็มครับ
บอกผมไม่ไหวแต่คุณยังไม่ลงรถเลยเนี่ย
คุณชักเลือดเต็มครับผมเอา
ไม่เต็มเอายาไหมผมอ่ะ
โอเคได้
รู้เรื่องคุ้มกันผมด้วยนะเดี๋ยวมันกระทืบผม
เลขอะไรครับเลขอะไร
อยากเห็นราชาสูตรขาวซีซั่นที่แล้วเจอกับราชาสูตรขาวซีซั่นนี้อะครับ
พี่ต๊อดพี่ก็ใช้ยาดิ
ได้
เลือดพี่ไม่เต็มอ่ะใช้ยาไปอันหนึ่งอ่ะ
นี่แจ๊ดเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย373
<laughs>
ไม่มี
พี่เอายาที่ผมพี่เอายาที่ผมก็ได้พี่ต๊อดนะ เลขอะไรพี่
เต็มไหมครับคุณชักเต็มไหมครับ
373
หลอดเดียวหรือเอาอีกไหมครับ
อ่ะพี่
เต็มครับ
ปั๊มแบบวัยรุ่นเขาปั๊มแล้วสไลด์ครับไม่ใช่นกก้มปั๊มให้เขาแทงครับ
แน่
เดี๋ยวสอนด้วยสอนด้วย
โอ้ยพี่เขาไม่รู้หรอกสภาพแบบนี้ไม่เคยไปซ้อมหรอกอีปงอีปอดอ่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เริ่ม
เชียร์มวยคุยเอกเหรอ
ราชาสูตรขาวซีซั่นนี้แล้วกับราชาสูตรขาวซีซั่นนี้
เขาเด้งเป็นอยู่
เฮ้ย
แต่พี่ตาก็เด้งโหดแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
บอลลักกี้เจอบอลเสียไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูบอกเลยนะพี่กูโคตรตึงพี่กูซ้อมเยอะด้วย
เหี้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยใจเย็นน้ำเยอะ
เฮ้ยน้ำอยู่น้ำอยู่
น้ำเยอะน้ำเยอะ
เฮ้ยถอนว่ะ
ถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อน
ขึ้นรถเลยขึ้นรถหมดกลัวหมดหมดปอกแล้ว
ตายตายแล้ว
พี่แจ๊ดหิวหิวพี่แจ๊ดหิวพี่แจ๊ดหิวพี่แจ๊ดหิว
อย่าสาวอย่าสาวด้วย
พี่แจ๊ดหิว
โดนทอนยับเลยอ่ะ
เอ้ยไม่โดนหรอก
เอีย
โอ้ย
เหี้ยเสียหน้า
พี่กูตาย
เสียหน้าว่ะเหี้ยโอ้เหี้ยเขาไม่กระเพกเลยมึงดูดิ
ไม่พี่ต่อเขาต่อให้เขาต่อให้ผมเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นแบบอันนี้อยู่
เมื่อวานไอบอลก็เพไอ้สัส
เมื่อกี้เลื่อนไม่เต็มครับบวกอ่ะ
ใช่ใช่เลื่อนไม่เต็มเลื่อนไม่เต็ม
ไม่เต็มเลยไม่เต็มเลยไม่เต็ม
พี่ชอบสวัสดีครับ
พี่ชอบสวัสดีครับพี่พี่ชอบ
แป๊บแป๊บแป๊บ
พี่ชอบสวัสดีครับ
ตัวสีขาวไม่เหมาะกับพวกคุณเลยอ่ะจริงๆนะ
โอ้โห
ไม่ได้ติงนะครับเมื่อกี้เลื่อนไม่เต็มนะครับน่ะ
ก็มา
ใช้แบรนด์เดียวเองครับ
ลุง
มันแหลกด้วยครับทีนี้ชอบไปบอลโซนได้อยู่ครับ
เนี่ยคนที่ผมโทรตามมาเนี่ยครับไปเปล่า
เฮ้ยโทรตามมาช่วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ
ใช่ครับ
สายฟ้าแซว
คุณรู้จักเขาเหรอครับเนี่ย
สายฟ้าแซวดิเมื่อเกตที่แล้วคุณก็ทำพี่ผม
อะไรนะ
เออนั่นดิ
แป๊บแป๊บเพิ่งมาว่าไงนะเพื่อน
ผมส่งเหี้ยเลย
อ้าวพี่ชอบพี่ไปรักกันตอนไหนนี่
นั่นดิเกตที่แล้วต้องตีกันแทบเป็นแทบตายอยู่เลย
ไอ้ลุงชักเนี่ย
เขียนที่แล้วเขาทำเราเอ๋ยนะพี่
ใครไม่ได้เป็นอะไรกันนะกับไอ้กับลูกน้องกับลูกน้องหรือเปล่า
อันนี้ลูกน้องใหม่ของคุณช็อปเหรอครับเนี่ย
เพื่อนครับเพื่อน
อ๋อ
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมพาเพื่อน
ทำไมคุณดูเหมือนวัยรุ่นแบบอายุ20 ฝ่าอันนี้ทำไม40อะครับ ชมขาวหยอกหยอกหยอกครับหยอกไปเตรียมอาวุธเลยเหรอครับใจเย็นก่อนดีกว่า
แล้วตีอาวุธมาตีใครล่ะครับ
ตีไว้เฉยๆเผื่อได้ตีอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเอาไปตี
แก๊งเขาก็ไม่มี
มีติดไม้ติดมืออะไรเงี้ย
แปลกๆหน้าเงี้ยแปลกๆหน้า
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ตีอาวุธก่อนก็ได้ครับเพื่อจะได้หายทีเดียว
มีน้ำใจนะครับเนี่ยคุณต๊อดมีน้ำใจเนี่ย
ครับ มีน้ำใจพร้อมจะมีกาชาให้ไหมครับ <laughs> น้ำชาครับพูดผิด
ครับผม
โอเคครับ โอเคครับพาไปตีก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวไปช่วยดูครับว่าตีติดหรือไม่ติดครับเนี่ย
ผมเป็นกินตัวคุณนายยงทางผมก็ได้
โอ้โหแรงเกินครับ
โอ้โหแรงเกิน
ตอนที่ต่อยยกแรกคือแบบผมสู้ไม่ได้นะแบบ
แต่ผมได้กินปากแต่ผมได้กินปากคุณสลบเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ที่ผมสลบอ่ะ ไอ้ปากเหม็นจริงกันเนี่ย
อ๋อไม่ได้ต่อยแพ้โดนกินปากจนตาย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่
เบาเบา
วันนี้ผมอาจจะไม่อยู่นะครับฝากแบบให้ลูกน้องผมซ้อมมือให้ด้วยนะครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวผมมาคุยด้วยครับสายฟ้าเดี๋ยวพี่มาคุยด้วย
โอเคครับพี่
คุยธุระกับเพื่อนพี่ก่อน
โอเคครับ
ได้ครับ
มันเพิ่งมา
ครับ
เจอกันเจอกัน
โอเคครับ
ไหนกันไหนๆแล้วขอหมัดหนึ่งก่อนนะครับ
แผลไหนแผลคือ
กูว่าแค้นแล้วแหละ กูว่าแค้นแล้ว
หน่วงเลยเฮีย
เฮ้ยตอนแรกพี่นำโคตรเยอะไอ้เหี้ย
นำเยอะจัดไอ้เหี้ย
ไปโดนทอนเหรอ
เออ
เยอะอะทอนจนหมดปอกเลยอะ
ก็มันหน่วงอ่ะเนี่ยกูทำไงอ่ะ
เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนคอมดิ
ไอ้ตำรวจดำ
อุ้ย
บอกให้ลงรถมาแต่แรกก็ไม่ยอมลงมาจนเพื่อนมาตัวไปเนี่ย ไม่ต้องเอาเลยนะไอ้พวกสวยพวกไอ้รถเบนซ์อะ
พี่สรุปวันนี้พี่ยังไม่อยู่จริงใช่ไหมเนี่ยพี่ต๊อด
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพี่คุยละเขาละ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตกลงกันใหม่ ตอนพี่ไม่อยู่ เราให้พูดกัน
ดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นไงเอสโซดัสไหวปะ
น้องยังไม่เห็นหน้าเขาเลยพี่
ไม่แต่กูเห็นเมื่อวานพวกมึงล้มยับเลยนะหลายไฟเลยนะ
ไฟหลังๆไง
อ๋อ
ได้เล่นยาใครเขา
มันยังไม่มาเลยอ่ะ มันบอก24 ชั่วโมง
ฟ้าบาลาเทียนแม่งมีอา35 5 คัน
ใช่เหรอ
โคตรเยอะ
ไอ้เหี้ย
อา35อยู่ที่บาลาเทียนหมดเลยอะ5 คัน
535ก็เหมือนรถ OC อ่ะพี่ร่างไงก็เออ
จะเอาแม่งกัน
เอาดิพี่เอาดิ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  ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนนั้นพี่ไม่ใช่คนนั้น
เอาดิเอาดิเอาดิตามแผน
ไอเดียมึงกูดิ เดียมึงกูดิเดี๋ยว
ว่าปวดฉี่กันไปเข้างาน
ผัดกัน
ใช่เหรอ
10,000เออ
โอเค
อยากต่อยกับพี่ชักอะครับอยากตัวพี่ชักอะครับ
ประมาณ100,000เอาเปล่า
ฮะ
โอ้โห
มาดิเล่นบล่ามาดิ
อะไรอะไรเพื่อนที่ไหนมาจ่ายวะ
เอาสัก2 วินพอครับ2 วินพออยากลองฝีมือเฉยครับ
ให้เด็กมันตีกันไป โอ้โหไม่อึดยังไงครับผมล้มคนแรกตลอด
มีทางนึงพี่ ตอนมีทางนึงจะได้เงินคืน มีด
ไม่ไหวจริง
ล้มคนแรกเลย
ไอ้สายฟ้าพอแล้วพอแล้วมึงทำเพื่อนกูเกินไปแล้วไป airdrop ไป airdrop
ดูไม่ดีพอดีแก่แล้วโทษทีครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ขออนุญาตซ้ำนะครับ เพื่อนไม่อยู่ขออนุญาตจกนะครับผม ไอ้หลุย
มึงจกเลยเหรอ
โอ้อยากดูเฉยๆครับอ๋อมีกล่องสุ่มรถด้วย
พี่ airdrop ไหมพี่ airdrop ไหม
ไปดิไปดิ
พี่ตอน airdrop ไหมพี่
ต่อ
โอ้โหพี่ช็อปแม่งเบรกเกิน
ไปมาล่า
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ต่อยไปก็รู้ผลครับ
นี่ตะกี้ยังไงนี่
เอาดิเอาดิเอาดิสายฟ้า
เอาใหม่ก็ได้นะครับเอาใหม่ก็ได้นะ
และรถแลมโบของคุณเป็น
Yeah, เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้อย่าคิดจะเทียบรัศมีสัตว์เดี๋ยวพวกกูทำมึงจางอะถ้าพลาดมาเจอพวกกูอาวุธทุกชิ้นคือมึงต้องวางอะไม่สนว่ามึงเป็นใครมึงจำเอาไว้กูตอตีไอ้สัตว์แล้วหมัดกูหนักจริงมันทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวาคือสายฟ้านี่คืออีกคนที่พวกมึงกลัวเกรงถ้าห้าวในถิ่นกูเดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปลัวเองและใน someday พวกกูไม่สนว่าใครใหญ่ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ให้มึงทำความเข้าใจใหม่และมือซ้ายกูคือสุดกูเสกกระสุนทะลุกระบาลและเพียงแค่วินาทีเดียวกูทำให้พวกมึงอันตรธานจุด38เป่าขมับทำมึงดับพวกมึงหลับแบบไม่ฟื้นล้มทั้งยืนไม่มี
ได้ยังได้ต่อยนานครับ
กูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ไทยกล้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมาตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยืนแปลกกูรวมมันเป็นพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในทีมกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้ skill มึงอย่ากระจอกอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็เพราะใน someday เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมันกระโตลาดน้ำมันและก็เผาโซนอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดแต่เจอสนับของอังนังกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตีเองที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้มะเขือสเต็ปโหดกูจับมีดแล้วก็กระโดดแทงในไฟกูฟรีสไตล์กูเสียไม่ได้มันไม่มีกฎแบนมันรวมกันมาให้หมดแต่พวกมึงคิดว่าพวกมึงคนจริงโดนกูคิวหมดถ้าหากว่าพวกกูมากันหมดทีทำไมคือกูให้มึงรู้ดี skill กูจัดจ้านให้พวกมึงดีแต่ปาก skill play มึงลองไปหัดบ้างแล้วเจอกันเคเคกูรับรองว่าพวกมึงกรี๊ด แต่กับพวกมึงนี่แดงในตอนที่มันกูอัดหน้าแล้วพี่ก็ฝากมาบอกไม่เห็นจะมีสักคนที่เจ๋งจริงก็พวกกูเสียไม่ได้ถ้าพวกมึงห้าวเดี๋ยวมึงได้เห็นดีเจอกับขุนแผนในพวกมึงเตรียมไปจองเมนมึงจำไว้กูเสียไม่ได้ใน FiveM กูคลองเกมที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เหมือนยูตาเลย
เอาโดนสวนเอานี่ครับโดนลำคืนลำมาลำกลับ ลำกลับลำกลับได้บัตรหนึ่ง โอ้ได้คืนได้ทอนคืนโดนทอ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 นชนะทอนธนาทรธนาทรธนาทร ธนาทร ธนาทรใครจะเป็นธนาธรครับผมนี่ เอาไปผลักประตูออกทำไมอ่ะ
Yeah เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้คิดจะเทียบรัศมีสัตว์เดี๋ยวพวกกูทำมึงจางถ้าพลาดมาเจอพวกกูอาวุธทุกชิ้นคือมึงต้องวาง
นักมวยฝ่ายแดงไปไหนหมดเว้ยพี่เลี้ยงไหนหมด
แล้วมันกูหนักจริงมันทำให้พวกมึงช็อกดิและมือขวา
พี่เลี้ยงฝ่ายแดงไปไหนหมดครับเนี่ย
ไฟเริ่มติดแล้ว
เดี๋ยวหน้ามึงกูเข้าไปรัวเอง
โอเคครับได้ครับอ๋อได้ครับ
ใครใหญ่ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ให้มึงทำความเข้าใจใหม่และมือซ้ายกูคือสุดกูเสกกระสุนทะลุกระบาลและเพียงแค่วินาทีเดียวกูทำให้พวกมึง
ตาเหมือนปลากัดครับโดนกัดไปแล้ว
เป่าขมับทำมึงดับพวกมึงหลับแบบไม่ฟื้นล้มทั้งยืนไม่มีกลับไอ้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้
ธนาธร
เดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กู
ธนาธร
ชิวมันตอนกูเทลีนแดก
ธนาธร
พันดีขณะที่พวกมึงยืนแตกรัวหมัดไปพัน
ธนาธร ธนาธร
รับประกันว่ามีแตกและในถิ่นกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้สกิลมึงอย่าได้จมอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็พอในซัมเดย์เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมด
อันนี้ใช่ธนาธรหรือเปล่าครับเนี่ย
และก็เผาสดอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปาก
เมื่อกี้คนสายฟ้าเหลือประมาณ5-6 หมัด
กูเชื่อในไม้จีว่า
น้องคุณพูดมากอ่ะ
และพวกกูตีมึงจนหงอยที่
น้องพูดมากเกิน
เอาคนภาคครับคนภาคมวยครับคนภาคมวย
เฮียดิ
กูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะลง
อ๋อได้ครับได้ครับ
มันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้มาเขือสเต็ปโหดกูจับมีดแล้วก็กระโดดแทงไฟ
ธนาธรสวน
เสียไม่ได้มันไม่มีกฎแบนมันรวมกันมาให้หมดแต่พวกมึงคิดว่าพวกมึงคนจริงมึงโดนกูคิวหมดถ้าหากว่าพวกกูมากันหมดเกมทำไมคือกูให้มึงรู้ดี skill กูจัดจ้านในพวกมึงดีแต่ปาก skill play มึงลองไปหัดบ้างแล้วเจอกันเคกูรับรองว่าพวกมึงกรี๊ดแตกแต่พวกมึงงีดแดกในตอนที่มันกูอัดหน้าแล้วปีก็ฝากมาบอกไม่เห็นจะมีสักคนที่เจ๋งจริงก็พวกกูเสียไม่ได้แต่พวกมึงห้าวเดี๋ยวมึงได้เห็นดีเจอกับขุนแผนในพวกมึงเตรียมไปจองเมนมึงจำไว้กูเสียไม่ได้ใน FiveM กูครองเกมที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสีย
ยังไม่ตายครับยังไม่ตายผมยังเหลือเยอะ
กูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้
โอ้โห รวยแล้ว
และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บ
อย่าด่ากันเด้ออย่าด่ากันเด้อต่อยกันสนุกสนุกครับคิดถึงพี่นนท์ครับไม่ได้ต่อยกับเขานานแล้ว
เสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้
รอบนี้จะพูดอะไรอีกไหมครับ
พอยังไม่ได้เอาจริงเลย
อุ้ยฉันยังไม่ได้
ยังไม่ได้จริงอะครับ
เริ่มเข้ามือแล้วไง
อุ้ยเริ่มเข้ามือแล้วด้วย
ผมว่าต่อยกับพี่ต๊อดดีกว่าผมว่า
ผมชนะเขาบ่อยแล้วครับ
เอาดิมึงต่อยเลยตอนมึงกลัวเหรอ
เออ
ไม่ต่อยมันดิมา
เออเอา
ต่อยกับพี่ผมดีกว่าครับ
แต่ตัวคนภาคอะครับเอาเลยครับใส่ยับยับเลยครับ
คนภาคอะเอาหน่อยที่คนภาค
เออดูดิคนภาคเอาดิเอาดิคนภาคอะคนภาคอะเอาดิ คนภาคโดนคนภาคโดนคนภาคโดนยาว
ขาแข็ง
โคตรคิดถึงพี่นนท์เลยเฮีย ไม่คิดว่าเขาจะ
ไม่ตรง
ได้กลับมาซัมเดย์แล้วนะ มาช่วงกลางซีซั่น7ด้วยแต่ตอนต้นซีซั่นเขามาช่วยฮิโรชิวออยู่ครับตอนต้นซีซั่นอ่ะ พี่นนท์อ่ะ เขามาช่วยฮิโรชิวอกับดูลิงอยู่ครับตอนต้นซีซั่นอ่ะ
พอหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเวอร์
เอาเรื่อง
คนภาคเอ้ยคนภาคเกินไปเปล่า
<coughs> พี่ได้ทำลายสมาธิเขาปะเนี่ยพี่ได้พูดปะเนี่ย
มึงเปิดไมค์หรอเมื่อกี้
พูดไม่หยุดเลยอ่ะน่ารำคาญ
ห้ามเปล่าครับเนี่ยไม่ไหวหรือเปล่า
ก็แตกไม่ออกอ่ะ เซฟยัง หน้าพี่กูยังตึงอ่ะ
มันตั้งใจวะมันตั้งใจอยู่
มันไม่มีต่อยเดิมพันแล้ววะพี่
ไม่มีน้องไม่มีแล้ว
น้อยแล้วเขาเล่นอาวุธกันแล้วมีแต่วอทีมอะวอทีมอาวุธอะส่วนใหญ่ตอนเนี้ย
หมดจุกต่อยเลยอะตอนนี้
เนี่ยพี่เข่งไงต่อยเดิมพันพี่เป็นดวนดิ คนชื่อเข่งอะ
ต่อยไหม
เยดโด
กัน
เลข373ครับ
อันนี้เดิมพันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขอลองต่อยได้ดิพี่
อันนี้เดิมพันด้วยเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ
คุณตอดเดิมพันนะครับอันเนี้ย
ตอดครับ
เดิมพันสีแก๊งสีขาวแล้วหัวแก๊งอะครับ
เท่าไหร่อะคุณตอด
ก็นำไปแล้วครับ2-0 3วินพอครับผม
ไปโทษมัน
เท่าไหร่นะตอดเท่าไหร่นะ
ตอดครับตอด
พี่เดิมพันเท่าไหร่พี่ตอดพี่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับตอดครับตอนไม่ใช่ตอด
เดิมพันเท่าไหร่พี่เดิมพันเท่าไหร่
อ๋อผมเดิมพันหัวแก๊งครับ
ฮะถ้าชนะมึงจะเอาหัวแก๊งเขาอะนะ
ใช่แต่เขาไม่ชนะผมเลยเด็
วินหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ผมแพ้ได้เลยอ่ะ
เขาคิดอะไรอยู่วะ
เป็นลูกน้องชักนมจริงเหรอไอ้ผ่าน
เดิมพันหัวแก๊งครับว่าเออยาวยาวพี่กูยาว พี่กูยาวพี่กูยาวพี่กูยาวยาวคนผ้ากูยาวหมัดแยบและยังไงเกาะแตกเด้งไปและยังไงและยังไงและยังไงเข้ามุมเข้าเหลี่ยมชักนมยังไงจังหวะนี้และตอดเกาหน้าไป2ทีและยังไงชักนมวิ่งจุกหลบไปอีก2ทียังไงแล้ววนกลับมาต่อยรัวและยังไงตอนเหมือนจะเล็งกลับมาแต่เล็งกลับมาไม่ได้ตั้งหลักยังไม่ได้ยังไงรอบนี้เกาคืนเรียบร้อยเป๋อีกครับยังไงต่อมันเป็นเทคนิคหรือเปล่าและผลักออกไปอีก1ทีและสับตอกตาปิดหน้าติดกระจกสำหรับทางชักนมนะครับและทางตอติยังไงตอติยังไงต่อยหน้าไม่ไฟลุกตีนสับตอกตาปิดหน้าติดกระจกยังไงต่อสับตอกแล้วบอกรักยังไงผลักไม่ออกดิ้นไม่หลุดยังไงต่อยังไงยังไงแล้วมีการสไลด์ด้วยครับเหมือนจะโกงนะครับจังหวะนี้
เรียบร้อย เอาวินเดียวเดิมพันหัวแก๊งบ้าปะเนี่ย
พี่สไลด์ด้วยอ่ะเมื่อกี้
มึงโกงเขาทำไมอ่ะสไลด์ทำไม
ไม่ได้โกรธผิดไม่ได้โกรธ
กันเริ่มใหม่เลยโหเริ่มใหม่เลย
ไม่ก็เริ่มใหม่ก็ได้มา2-0เหมือนเดิมนะครับผม
พี่ผมแพ้